นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันพร้อมชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 โดยระบุว่าเท่าที่ฟังก็เป็นประเด็นที่ตอบได้อยู่แล้วส่วนการที่พรรคก้าวไกลเตรียมอภิปรายเรื่องงบลับกระทรวงกลาโหมและกอรมนนั้นเรื่องงบลับก็พูดกันมาทุกปีก็ไม่แปลกโดนถล่มทุกปีซึ่งเราเองก็มีหน้าที่ในการตอบก็เชื่อว่าสามารถตอบได้อธิบายได้ส่วนเรื่องยุทโธปกรณ์กองทัพโดยเฉพาะเรื่องของเรือดำน้ำฝ่ายค้านเคยถามไว้แล้วตนสามารถตอบได้ทุกข้อเพียงแต่ว่าห่วงอย่างเดียวคือเวลาตอบที่ตนเองได้รับการจัดสรรมาน้อยโดยได้มาเพียง 25 นาทีเท่านั้นถ้าข้อหาเยอะก็ไม่รู้จะตอบยังไงขณะที่เรื่องยุทโธปกรณ์กองทัพเคยบอกไปแล้วว่าเราซื้อเท่าที่จำเป็น ส่วนกรณีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเตรียมอภิปรายงบกองทัพนั้นตนก็อยากให้ฝ่ายค้านแบ่งเวลามาให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพิ่มขึ้นจะได้ตอบกันอย่างชัดเจน ซึ่ง 25 นาทีตนกลัวไม่พออยากได้เวลาที่สูสีกับฝ่ายค้าน ส่วนการจัดซื้อเรือดำน้ำขณะนี้กระทรวงกลาโหมดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วโดยได้ส่งไปที่นายกรัฐมนตรีซึ่งกำลังพิจารณาในเรื่องข้อกฎหมายและความคุ้มค่าจึงยังไม่ได้นำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาพิจารณาไม่นานส่วนกรณีที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินเพิ่มค่าตอบแทนทหารเกณฑ์เดือนละ 11,000 บาทนั้นนายสุทินบอกว่าเป็นการเพิ่มทั่วไปให้กับข้าราชการทุกกระทรวงโดยขึ้นประมาณ 10% โดยเฉพาะข้าราชการระดับชั้นผู้น้อยดังนั้นพลทหารจึงได้รับอานิสงส์นี้ด้วยแต่จะไม่ได้รับเต็ม 100% เพราะมีการหักที่จำเป็นเช่นการหักภาษีเงินสะสมและประกันชีวิตซึ่งในการประชุมเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาได้ข้อสรุปว่ามีรายการที่หักได้และหักไม่ได้และจะมีการออกเป็นคำสั่งกระทรวงกลาโหมต่อไป ส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบกรณีเก็บค่าดูดซ่วมและ Wi-Fi ของทหารเกณฑ์นั้นนายสุทินยืนยันว่าค่าเหล่านี้กองทัพและผู้บังคับกองพันไม่เคยให้หักและไม่มีนโยบายให้หักแต่กรณีที่พบถือว่าเป็นเจตนาที่ไม่ดีฝ่าฝืนคำสั่งและไม่ปฏิบัติตามนโยบายก็ต้องสอบสวนลงโทษและจะทำให้เร็วที่สุดเพราะเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ